ให้เราตั้งจิตอธิษฐานว่า ข้าแต่เทพเทวดาผู้เป็นสักขีพยานในการรักษาทรัพย์ ตั้งแต่อดีตชาติจวบจนปัจจุบัน บุญกุศลใดก็ตามทรัพย์ใดก็ตามที่ข้าพเจ้าพึงสั่งสมมาให้ข้าพเจ้าได้มาเกิดเป็นมนุษย์ในดินแดนสุวรรณภูมิ ได้พบพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้พบบวรพระพุทธศาสนา ได้พบพระศรีคเนศได้พบพญานาคราชหรือเทวดาองค์ใดที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอใช้เวลาที่มีอยู่ในภพชาตินี้ ในการทนุบำรุงประเทศชาติบ้านเมืองและศาสนา ขอการดูแลบำรุงอุดหนุนตนเองครอบครัววงศ์ตระกูลให้มีอิสระภาพ ให้สำเร็จสะดวกสบาย ทรัพย์ใดมีอยู่จริงทั้งที่ดินทั้งใต้น้ำทั้งที่อากาศขอให้หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตข้าพเจ้า จะมาในรูปแบบใดก็ดีขอให้มาอย่างถูกต้อง ขอให้มาเป็นภูมิปัญญาอันเป็นประเสริฐ ขอให้มาเป็นภูมิปัญญาอันประเสริฐบ่อเกิดแห่งความดีทั้งปวง ถ้าอธิษฐานจิตอย่างนี้นะโอ้โหมันสะท้านสะเทือนเลยอ่ะ มันจะสะท้านสะเทือนไปทั่วหมื่นโลกธาตุ